สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อลงลึกในมุมมองที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับเรื่องความพ่ายแพ้ ความล้มเหลว โดยเรามีข้อความสั้นๆ แต่ลึกซึ้งอยู่สองชิ้นที่จะมาดูกันค่ะ อันแรกเลยมาจากแหล่งที่มาชื่อบทเรียนสู่ชัยชนะ เขาบอกว่า แพ้ก็แค่บทเรียน ไม่ใช่จุดจบ ค่ะ ประโยคสั้นๆ แต่เอ่อฟังแล้วก็สะดุดใจนะคะ ส่วนอันที่สอง ชื่อมองความล้มเหลวเป็นครู อันนี้ก็ย้ำแนวคิดคล้ายๆกันเลย มองความล้มเหลวเป็นครู เป้าหมายวันนี้ของเรานะคะ ก็คืออยากจะมาสำรวจมาขยายความกันว่า เอ๊ะ แนวคิดแบบนี้มันหมายความว่ายังไง แล้วมันอาจจะไปปรับใช้กับชีวิตเราๆท่านๆ ได้ยังไงบ้างค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่แนวคิดแรกเลยนะคะ แพ้ก็แค่บทเรียน ไม่ใช่จุดจบ จากบทเรียนสู่ชัยชนะ คือแวบแรกที่ฟังเนี่ยมันก็เหมือนคำปลอบใจทั่วไปนะคะ แต่พอคิดดีๆ เออ มันท้าทายความรู้สึกเราเหมือนกันนะ เวลาเรานึกถึงคำว่าแพ้ ปกติมันจะดูแบบสุดท้ายแล้วทางตันจบแล้วอะไรแบบนั้น แต่อันนี้เขาบอกไม่ใช่จุดจบ
ใช่ครับ คือผมว่ามันเป็นการเปลี่ยนมุมมองที่เอ่อทรงพลังมากเลยนะ เพราะปกติสังคมเราหรือแม้แต่ตัวเราเองเนี่ย มักจะมองว่าแพ้คือคือจบแล้วจริง ๆ เป็นข้อพิสูจน์ว่าเราไม่ดีพอ ไม่เก่งพออะไรทำนองนั้นครับ แล้วพอข้อความนี้บอกว่าเอ่อไม่ใช่จุดจบ อันนี้มันเหมือนทลายกำแพงเลยนะกำแพงความเชื่อเดิมๆอะครับ ลองนึกตามดูสิครับ ถ้าเราเชื่อแบบนี้จริง ๆ นะ ว่าทุกครั้งที่พลาดไปเนี่ย มันไม่ใช่ทางตัน แต่เป็นแค่เอ่อข้อมูลใหม่ หรือเป็นป้ายบอกว่า เอ๊ะ ลองทางนี้ไหม หรือปรับตรงนั้นหน่อย อืม ความกลัวที่จะล้มเหลว ที่มันคอยฉุดรั้งเราไว้นะครับ มันน่าจะลดลงไปเยอะเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ประเด็นเรื่องลดความกลัวนี่สำคัญเลย แต่ทีนี้การมองว่าเป็นบทเรียนนะคะ มันต่างจากแค่ อืม พลาดไปแล้วลืมลืมมันไป ยังไงบ้างคะ ในมุมของแหล่งข้อมูลนี้เขาเน้นอะไรเป็นพิเศษไหมเกี่ยวกับคำว่าบทเรียนเนี่ย
ครับผมคิดว่าข้อความนี้ดูจะเน้นว่าบทเรียนเนี่ยมันไม่ใช่แค่รู้ว่าพลาดนะ แต่มันคือการแบบเข้าไปสกัดเอาความรู้จากเรื่องนั้นๆออกมาเลยคำว่าบทเรียนมันมีความรู้สึกว่าเราต้องทำอะไรกับมันนะครับ ต้องเข้าไปดูไปวิเคราะห์ เอ๊ะสาเหตุมันคืออะไรผลเป็นยังไง เราได้รู้อะไรใหม่บ้าง ไม่ใช่แค่ เออพลาดแล้วก็แล้วไป มันเหมือนเราได้ feedback ชุดใหญ่กลับมาเลยครับ ซึ่งแน่นอนตอนแรกมันอาจจะเจ็บ แต่ถ้าเราตั้งสติแล้วค่อยๆ แกะดูนะ อาจจะเจอข้อมูลเชิงลึกที่มีค่ามาก อย่างเช่นเอ่อข้อจำกัดบางอย่างของตัวเองที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย หรือว่าเฮ้ยกลยุทธ์ที่เราใช้นี่มันมันไม่ work ตรงไหนนะ ปัจจัยภายนอกที่เราคุมไม่ได้ล่ะ มีอะไรบ้าง แหล่งข้อมูลบทเรียนสู่ชัยชนะ เหมือนจะบอกว่าไอกระบวนการถอดบทเรียนเนี่ยแหละ คือหัวใจสำคัญที่จะเปลี่ยนความพ่ายแพ้ให้กลายเป็นเอ่อบันไดไม่ใช่หลุมดำที่เราตกลงไป
แต่ต้องเปลี่ยนการกระทำตามไปด้วย แต่ก็มีคำถามต่อนะคะว่า การมองบวกแบบนี้ตลอดมันมันควรไปทำให้เราประมาทไปหรือเปล่าคะ แบบว่ามองข้ามความเสียหายจริง ๆ ที่มันเกิดขึ้นจากการแพ้ครั้งนั้นๆไป
อืม เป็นคำถามที่ดีมากครับ ผมว่าแหล่งข้อมูลนี้ก็คงไม่ได้ปฏิเสธความเจ็บปวดหรอกนะครับ ความเสียหายมันเกิดขึ้นจริงอยู่แล้ว อันนี้ต้องยอมรับ แต่ประเด็นคือหลังจากยอมรับแล้วเนี่ย เราจะทำยังไงต่อ จะจมอยู่กับมัน หรือจะใช้มันเป็นเอ่อเชื้อเพลิงในการเรียนรู้ การมองว่าเป็นบทเรียนเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าไม่เจ็บปวดนะครับ แต่มันคือการให้ความหมายกับความเจ็บปวดนั้น ในเชิงที่มันสร้างสรรค์ขึ้น นึกถึงนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ครับ เวลาทดลองแล้วผลไม่ออกตามที่คิด เขาไม่เรียกว่าล้มเหลวนะ เขาเรียกว่าได้ข้อมูลใหม่ว่า สมมติฐานนี้อาจจะไม่ใช่ หรือต้องปรับวิธีตรงนี้ ข้อความบทเรียนสู่ชัยชนะ ก็น่าจะพยายามสื่อสารแนวคิดประมาณนี้แหละครับ คือเปลี่ยนสถานะความผิดพลาดจากหายนะ ให้กลายเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ แต่ก็ต้องระวังอย่างที่คุณว่าคือไม่ใช่หาเหตุผลเข้าข้างตัวเอง หรือปัดความรับผิดชอบไปนะครับ แก่นของมันคือ มุ่งไปที่การเรียนรู้เพื่อพัฒนาต่อไป
ค่ะ เข้าใจประเด็นเรื่องเปลี่ยนสถานะเป็นข้อมูลแล้วค่ะ ทีนี้มาดูแนวคิดที่ สอง กันบ้าง จากข้อความมองความล้มเหลวเป็นครู อาการใช้คำว่าครูนี่ฟังแล้วมันยกระดับขึ้นไปอีกนะคะ มันดูมีความหมายที่ลึกกว่าแค่บทเรียนเฉยๆไหมคะ ในมุมของแหล่งข้อมูลเนี้ย การเปรียบเป็นครูเนี่ยเขาต้องการจะสื่ออะไรเป็นพิเศษค่ะ
ครับ อันนี้น่าสนใจมากเลย การใช้คำว่าครู ถ้าบทเรียนคือสิ่งที่เราได้รับใช่ไหมครับ มันอาจจะยังรู้สึกเป็นเอ่อ passive นิด ๆ คือเรารับมา แต่พอใช้คำว่าครูเนี่ย มันให้ความรู้สึกเอ่อ active มากขึ้น เหมือนกับว่าความล้มเหลวเนี่ย มันมีตัวตนขึ้นมาเลยนะ มีเจตนาที่จะสอนเราจริง ๆ ไม่ใช่แค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วผ่านไป แต่มันคือคนคนหนึ่ง หรือสิ่งสิ่งหนึ่งที่เข้ามามอบปัญญาให้เราเลย การให้สถานะครูกับความล้มเหลวเนี่ย ผมว่ามันเป็นการให้เกียรติให้คุณค่ากับประสบการณ์นั้นมากๆเลยนะ มันเปลี่ยนเราจากที่อาจจะรู้สึกเป็นเหยื่อของความล้มเหลว ให้กลายเป็นนักเรียนแทน เป็นนักเรียนที่เออพร้อมจะเปิดใจฟัง ว่าครูคนนี้เขาพยายามจะบอกอะไรเรากันแน่ ข้อความนี้เหมือนกระตุ้นให้เราเข้าหาความผิดพลาดด้วยความเอ่อสงสัยใคร่รู้มากกว่าที่จะผลักไสมันไป
อืม การมองว่าเป็นนักเรียนนี่เปลี่ยนมุมไปเยอะเลยนะคะ แต่ว่าครูที่ชื่อความล้มเหลวเนี่ย ฟังดูเหมือนจะเป็นครูที่เอ่อดุหน่อยนะคะ แล้ววิธีการสอนก็อาจจะเจ็บปวดน่าดูเลย แหล่งข้อมูลเขาได้พูดถึงลักษณะครูคนนี้ หรือบทเรียนที่เขาสอนไว้บ้างไหมคะว่ามันต่างจากครูทั่วไปยังไง
ครับเขาอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเป๊ะๆนะครับ แต่เราพอจะตีความได้ ว่าครูคนนี้เขามีสไตล์เฉพาะตัวจริง ๆ คือสอนผ่านประสบการณ์ตรงเลย ซึ่งมันมักจะเจ็บแต่ก็ท้าทายมากๆ แล้วบทเรียนที่ได้เนี่ยมันมักจะฝังลึกกว่าหนังสือเยอะเลยครับ ครูที่ชื่อความล้มเหลวเนี่ยอาจจะสอนในสิ่งที่เราแบบ หาเรียนจากห้องเรียนปกติได้ยาก อย่างเช่น ความอดทนที่แท้จริงอะครับ resilience ที่ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่มันคือการล้มแล้วต้องลุก ล้มแล้วต้องลุกจริง ๆ หรือการปรับตัวแบบฉับพลัน adaptability เวลาแผนที่เราวางมาดิบดีมันพังลงไปต่อหน้า การรับมือกับความไม่แน่นอน ความซับซ้อนของโลก หรือบทเรียนที่อาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ได้นะครับ คือการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง รู้ว่าจริง ๆ แล้วขีดจำกัดเราอยู่ตรงไหน อะไรคือสิ่งที่เราให้ค่าจริง ๆ จุดแข็งจุดอ่อนที่ต้องยอมรับ ครูคนนี้เขาไม่ได้มาพร้อมตำราเล่มหนาๆครับ แต่มาพร้อมสถานการณ์จริง ที่บีบให้เราต้องคิดต้องตัดสินใจ ต้องรับผิดชอบผลของมัน ซึ่งกระบวนการนี้แหละ คือการเรียนรู้ที่ทรงพลังมากอย่างหนึ่ง
โอ้โห ฟังดูแล้วครูคนนี้น่าเกรงขามนะคะ แต่ก็แฝงไว้ด้วยปัญญาจริง ๆ พอเราเชื่อมสองแนวคิดนี้เข้าด้วยกันนะคะ แพ้ก็แค่บทเรียนกับมองความล้มเหลวเป็นครู มันเหมือนเอ่อเป็นการสร้างทั้งเกราะป้องกัน แล้วก็อาวุธทางปัญญาให้เราเลยนะคะ อันแรกเหมือนช่วยลดความกลัวทำให้กล้าเผชิญหน้ามากขึ้น ส่วนอันที่สองก็ช่วยให้เราเก็บเกี่ยวปัญญาจากมันได้อย่างเต็มที่เลย
ใช่เลยครับ มันคือการสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่า growth mindset หรือกรอบคิดแบบเติบโต ซึ่งก็คือความเชื่อพื้นฐานที่ว่า ความสามารถต่างๆของเราเนี่ยมันพัฒนาได้ ไม่ใช่สิ่งที่ตายตัวมาตั้งแต่เกิด แต่พัฒนาได้ผ่านความพยายาม การเรียนรู้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือการเรียนรู้จากความผิดพลาดนี่แหละครับ ซึ่งมันตรงข้ามกับ fixed mindset ที่เชื่อว่าทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้ว แพ้ก็คือแพ้เปลี่ยนไม่ได้ ครับผมว่าทั้งสองข้อความนี้ แม้จะสั้นๆนะ แต่มันคือหัวใจของการสร้าง growth mindset เลย แพ้ก็แค่บทเรียน ช่วยให้เรามองอุปสรรคเป็นความท้าทาย ไม่ใช่ภัยคุกคามน่ากลัว ส่วนมองความล้มเหลวเป็นครู ก็ช่วยให้เราเห็นคุณค่าของการเข้าไปเผชิญหน้ากับความท้าทายนั้น แล้วก็ใช้มันเป็นพลังในการพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
อืม พอพูดถึง growth mindset นี่ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ แต่ในทางปฏิบัติล่ะคะ การจะเปลี่ยนมุมมองจากที่อาจจะเคยชินกับ fixed mindset มานาน ให้มาเป็น growth mindset โดยใช้แนวคิดบทเรียนกับครูเนี่ย มันมันมีอุปสรรคอะไรที่เราต้องเจอ หรือมีข้อควรระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะ ที่เราอาจจะต้องนึกถึง
ครับ ประเด็นเรื่องอุปสรรคนี้สำคัญมากเลย การเปลี่ยน mindset นี่มันไม่ใช่กดปุ่มแล้วเปลี่ยนได้เลยเนาะ อุปสรรคใหญ่สุดก็คือความรู้สึกจริง ๆ ที่มันเกิดขึ้นเวลาเรา fail นั่นแหละครับ ความผิดหวัง เสียใจ อาย กลัว สารพัดเลย แหล่งข้อมูลทั้งสองนี่ผมคิดว่าเขาไม่ได้บอกให้เรากดข่มความรู้สึกเหล่านี้นะครับ อันนั้นไม่น่าจะดี แต่ข้อควรระวังที่สำคัญน่าจะเป็นเรื่องการยอมรับความรู้สึกนั้นก่อน ยอมรับว่า เออ มันรู้สึกแบบนี้แหละ เป็นธรรมดา แต่ไม่ปล่อยให้ความรู้สึกนั้นมันมาครอบงำการตีความทั้งหมด พอเรามีสติรู้ทันอารมณ์ตัวเองแล้ว ค่อยๆ ดึงมุมมองเรื่องบทเรียนหรือครูเข้ามาช่วยปรับความคิด มันจะช่วยให้เราจัดการกับความรู้สึกได้ดีขึ้น ไม่จมอยู่นานเกินไป อ๋อ อีกอย่างที่ต้องระวังมาก ๆ เลยคือ การตีความแบบบิดเบือนไป เช่น ใช้แนวคิดนี้เป็นข้ออ้างว่า เออ ไม่ต้องวางแผนดีๆ ก็ได้ ไม่ต้องพยายามเต็มที่ก็ได้ เพราะถ้าพลาดไปก็เป็นบทเรียนไง อันนี้ไม่ใช่ละครับ แนวคิดนี้คือการรับมือกับความล้มเหลวที่มันเกิดขึ้นไปแล้วอย่างสร้างสรรค์ ไม่ใช่การสร้างความล้มเหลวขึ้นมาโดยไม่จำเป็นหรือโดยประมาทนะครับ
ค่ะ การแยกแยะระหว่างการเรียนรู้จริง ๆ กับการใช้เป็นข้ออ้างเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ ฟังดูเหมือนว่าเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองมาก ๆ เลยในกระบวนการถอดบทเรียนเนี่ย
ใช่เลยครับ ความซื่อสัตย์ต่อตนเองหรือ self honesty เนี่ยเป็นกุญแจสำคัญที่สุดเลย การยอมรับจริง ๆ ว่าเราพลาดตรงไหน ต้องปรับปรุงอะไร โดยไม่โทษแต่ปัจจัยภายนอก หรือไม่เข้าข้างตัวเองจนเกินไป ตรงนี้แหละครับที่อาจจะยาก แต่ก็จำเป็นที่สุดที่จะทำให้บทเรียนและครูที่ชื่อความล้มเหลวเนี่ยเกิดประโยชน์กับเราสูงสุดจริง ๆ
ค่ะ พอเราคุยกันมาถึงตรงนี้ภาพมันชัดเจนขึ้นมาก ๆ เลยนะคะ จากแค่ข้อความสั้นๆ สอง ชิ้น เราขยายความไปได้ถึงพลังของการเปลี่ยนมุมมอง การสร้าง growth mindset การจัดการอารมณ์ แล้วก็ความสำคัญของความซื่อสัตย์ต่อตัวเองด้วย สรุปแล้วนะคะ ใจความสำคัญที่เราได้จากการเจาะลึกกันวันนี้ ก็คือการที่มุมมองที่เรามีต่อความพ่ายแพ้ความล้มเหลวเนี่ยมันมีพลังมากๆจริง ๆ การที่เราเปลี่ยนจากเอ่อกรอบความคิดที่มองว่ามันคือจุดจบ คือเรื่องน่าอายต้องหนีไป มาเป็นการมองว่า เออ มันคือข้อมูลนะ มันคือโอกาสให้เรียนรู้ มันคือครูคนสำคัญ การเปลี่ยนแค่นี้มันอาจจะปลดล็อกศักยภาพการเติบโตของเราได้แบบไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
ถูกต้องเลยครับ แล้วก็อยากจะย้ำอีกทีนะครับว่า แนวคิดพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่คำคมสวยๆ เอาไว้ปลอบใจนะ แต่มันคือเครื่องมือทางความคิดจริง ๆ เป็น mental tools ที่ใช้ได้จริงแล้วก็ทรงพลังมาก การที่เราฝึกมองหาบทเรียนในทุกๆ ความผิดพลาด แล้วก็เปิดใจรับฟังครูที่ชื่อความล้มเหลวอยู่เรื่อยๆ เนี่ย มันจะค่อยๆ สร้างความแข็งแกร่งจากข้างใน หรือ inner resilience ความสามารถในการฟื้นตัว การปรับตัว แล้วก็ทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ไปตลอดชีวิตเลยครับ ไม่ว่าเราจะเจอความท้าทายเรื่องอะไรอยู่ งาน เรียน ความสัมพันธ์ หรือเรื่องส่วนตัว การมีเครื่องมือทางความคิดนี้ติดตัวไว้เนี่ย มันจะช่วยให้เราผ่านช่วงยากๆไปได้ แถมยังได้ปัญญาได้เติบโตขึ้นจากประสบการณ์นั้นๆด้วย
ค่ะ เป็นเครื่องมือที่ดูเรียบง่ายนะคะ แต่ก็ลึกซึ้งแล้วก็น่าจะเอาไปฝึกใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ๆ ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ดิฉันก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสำหรับให้ทุกท่านได้ลองนำกลับไปคิดต่อยอดดูจากสิ่งที่เราคุยกันมานะคะคำถามก็คือ ลองจินตนาการดูนะคะว่าความล้มเหลวครั้งใหญ่ หรือความผิดหวังครั้งล่าสุดที่อาจจะเพิ่งเจอมา หากมันไม่ใช่แค่เหตุการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้น แต่แท้จริงแล้วมันคือครูคนหนึ่ง ที่ถูกส่งมาเพื่อสอนบทเรียนที่สำคัญมากๆ บทหนึ่งในชีวิตเราโดยเฉพาะ บทเรียนนั้นมันคืออะไรกันแน่คะ ลองใช้เวลาอยู่กับคำถามนี้ดูนะคะ มองย้อนกลับไปด้วยสายตาของนักเรียน บางทีเราอาจจะค้นพบความหมายหรือปัญญาบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ซึ่งอาจจะเปลี่ยนมุมมองของเราต่อเรื่องนั้น แล้วก็ต่อตัวเราเองไปเลยก็ได้ค่ะ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ